ปิดจบสาวจีนจากผับนะครับผมไปต่อกันที่ HK Villa นะครับผมอ่ะโอเคไม่ต้องคิดเยอะสำหรับคลิปนี้เนาะนะครับภาพมันดูงงๆนะครับผมอาจจะเซ็นเซอร์ไปเยอะนิดนึงเพราะว่า คลิปที่ผมลงคลิปแรกเนี่ยมันบินไปนะครับมันบอกว่า เปิดเผยเยอะเกินอะไรเงี้ยอันนี้ก็เซ็นเซอร์เยอะนิดนึงเนอะนะครับใครอยากดูแบบเต็มๆนะครับก็กดเข้าไปในกลุ่มนะครับผมก็ลงยั่วให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งภาพมันอาจจะแบบว่าโอเคมีแนวนอนแนวตั้งนะครับคือเหตุการณ์จริงอ่ะคือมึงอย่าให้กูแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวน้องเดี๋ยวขอถ่ายแนวตั้งเอ้ยน้องเดี๋ยวขอถ่ายแนวนอนคือมันเป็นแนวแอบแอบอะเข้าใจป่ะมันแบบแอบมาได้มือไม่สั่นก็โอเคแล้วอะนะครับผมมันไม่ใช่เป็นรายการเรียลิตี้ที่แบบว่าเฮ้ยกูมีติดกล้องบนหัวมีติดกล้องที่แบบอะไรทุกส่วนอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเข้าใจตรงกันนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะถ้าดิวเป็นนะครับคุยกันแป๊บเดียวอะยังไงมันก็ได้นะครับเป็นอะไรที่มันง่ายมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมบอกเลยนะว่าวันเนี้ยเจอทีเด็ดด้วยนะครับผมปกติคือผมไปพระราม9อะนะครับพระราม9 RCA หรือรัชดาเนี่ยเราก็จะเข้าปี๊บนะสำหรับแบบคนรุ่นเก่าอะนะครับผมซึ่งมันก็เป็นแนวแบบม่านนะครับผมพาผู้หญิงเข้าไปบางคนมันก็แบบกลัวตั้งแต่ข้างหน้า และทีเนี้ยพอมันทำใหม่อัปเกรดใหม่ครับคือมันอัปเกรดแต่ข้างในแล้วราคามันก็อัพผมก็เลยแบบไม่ได้ไปเลยตั้งแต่นั้นมานะครับก็เรียกว่าตรงนั้นก็คือแบบไม่ได้ไปเลยนะครับแต่ทีเนี้ยนะครับผมที่ผมเจอเนี่ยผมเอาบรรยากาศให้ดูก่อนเลยนะ คือที่เอามาลงให้ดูก่อนเนี่ยนะครับคือผมอยากแบบอวดว่ามันไม่ใช่แบบเป็นรีสอร์ทอย่างเดียวเว้ยนะครับผมเพราะอะไรเพราะก่อนที่ผมจะลงรถมาเนี่ยผมก็นั่งอากู translate กับสาวจีนนะครับผมในรถนะครับก็เห็นแบบเฮ้ยทำไมแบบมีสาวเดินเข้าออกวะอะไรเงี้ยเราก็เอ๊ะละแต่เราก็มองด้านหน้านะมันก็ไม่มีร้านอะไรนี่หว่านะครับผม เดี๋ยวผมเฉลยตอนท้ายคลิปนะครับผมอ่ะมาเราต่อเข้าเรื่องนี้ต่อก่อนนะครับผมก็ได้ชวน วันเนี้ยที่ผมไปครับผมก็ได้ชวนคนที่มาลงเรียนในคอร์สจีบสาวผมไปด้วยเนะเผื่อว่าแบบเฮ้ยมีใครสนใจอยากไปดูหน้างานจริงเห็นเหตุการณ์จริงว่าการ CF สาวเนี่ยนะครับผมมันเป็นยังไงจะได้ไหมต้องอะไรยังไงนะครับผมจากประสบการณ์จริงมันโอเคกว่าแบบว่ามานั่งฟังทฤษฎีเสมอนะครับและร้านที่ผมเลือกก็คือร้านนี้เลยนะครับผมคือผมคิดว่าร้านไหนที่ว่าเป็นดีเจมาเปิดเพลงแนวๆเนี้ยโอกาสที่จะปิดนะครับผมมันง่ายมากกว่าแบบร้านทั่วๆไปนะครับผมทีนี้นะครับอ่ะมาต่อกันที่สาวผมเลยนะครับที่ผมล็อกไว้นะครับผมอันนี้เลยนะฮะก็จริงๆนะครับถ้าเกิดว่ามันถอดเซ็นเซอร์ออกนะมันก็จะเห็นว่าโอเคเขาใส่ชุดแบบเป็น see-through ครับแล้วก็จากสายตาผมเนี่ยกูคิดแล้วว่ามันต้องไม่มีแบบซับข้างในแน่นอนนะครับเป็น see-through เปล่าๆเลยอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดกล้าใส่มาขนาดเนี้ยก็คือแบบว่าถือว่าใช้ได้เลยครับผมในความที่แบบว่าเนาะเป็นอันรู้กันนะครับผมแล้วก็ผมเจอมุมหน้าห้องน้ำอีกนะครับอย่างที่รู้นะครับผมว่ามุมหน้าห้องน้ำอ่ะปกติผู้หญิงไปห้องน้ำครับก็ต้องไปกันถ้าเกิดมีหนุ่มไปก็ต้องไปกันหนุ่มถูกป่ะแต่ถ้าเกิดไม่มีหนุ่มไปมันแปลว่ามีโอกาสที่ไปคนเดียวครับก็คือแบบไปกับเพื่อนนะครับแต่ว่าไม่มีหนุ่มติดต่อให้ตามไปครับสูงมากนะครับและทีเนี้ยผมก็รอดูรอส่องก่อนนะครับแล้วก็จังหวะที่เขาลงลิฟต์โอเคผมก็เฮ้ลงกันตามมานะครับผมก็ เนาะนะครับผมก็ให้ดูภาพด้านหลังแล้วกันนะครับก็ตามนี้แล้วพอเขาลงไปถึงข้างล่างเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับผมก็ ทำทีรอเหมือนยืนรถอ่ะเข้าใจอารมณ์ว่าผมว่า
รอดูนะครับสักประมาณแป๊บหนึ่งแล้วกันรอดูว่ามีคนมารับหรือเปล่าไม่งั้นเดี๋ยว
คนที่ยืนรถอ่ะคนที่ยืนรอรถนะครับมันก็แปลได้ 2อย่างเนี่ยก็คืออาจจะเรียกรถมารับหรืออาจจะรอผู้ชายมารับหรืออาจจะแบบคือมันก็ได้ทั้งหมดนะแต่เราก็ขอยืนดูสถานการณ์ก่อนนะครับเพราะว่า
เข้าไปที เดี๋ยวจะเจอตี
ไม่อยากโดนตีนอะไรอย่างนี้นะครับผมพอทีเนี้ยเรายืนดูสถานการณ์สักพักหนึ่งแล้วนะครับเราก็เลยตัดสินใจอ่ะโอเคเข้าไปเลยสกิดนะครับผมแล้วก็จากที่แบบว่า เราก็แบบว่าเดินถือแบบนี้นะครับผมเข้าไปอ่ะตามในภาพอ่ะนะฮะก็พอกล้องมันส่องไปปุ๊บเนี่ยก็แบบว่า นะมุมเนี่ยแหละที่กูโดนเซ็นเซอร์นะครับผมคือบอกเลยว่าแบบว่าแน่นอนแล้วกันคนนี้นะครับผมแล้วก็คุยไปคุยมาเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราก็ยื่นโทรศัพท์ให้เขาเนี่ยเขาก็พิมพ์ translate ก็โอเคอ่ะก็เหมือนว่าลงมาหาเพื่อนนะฮะกระเป๋าโทรศัพท์อยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนบอกจะลงมาด้านล่างนะครับเราก็แบบว่าอ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพาเดินไปหาอะไรอย่างงี้นะครับให้ยืมโทรศัพท์ใช้เพราะว่าเครื่องเราก็ มี WeChat อยู่แล้วอะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นพอเจอเพื่อนเขาก็แบบอ่ะเรียบร้อยเพื่อนเขาก็ได้หนุ่มไปแล้วนะครับผมเราก็อาสาเลยว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปส่งให้นะครับผมก็ตามคลิปเลยนะครับพามาขึ้นรถปั๊บปรับเบาะให้นอนสบายๆนะครับผมใครดูในคลิปมันก็ต้องคิดแบบผมแหละนะครับผมถ้าเกิดเห็นภาพแบบยังไงก็แบบไม่มีด้านในชัวร์ๆนะครับผมพอขึ้นรถปั๊บเนี่ยเราก็อ่ะโอเคตั้งกล้องไว้นะครับคนเมาอ่ะนะครับคืออะไรมันก็เกิดขึ้นได้ถูกป่ะนะครับจากนั้นก็ขอกิน NDU ก่อนนะครับผมไว้เลยนะเดี๋ยวเขาจะหาว่าแบบคนไทยแม่งอ่อนว่ะอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าวันนั้นผมก็ ไปแล้วรอบนึงนะครับเพราะฉะนั้นพอไปแล้วรอบนึงเนี่ยความฟิตอะไรมันก็ไม่เท่ารอบแรกของวันเนะเราก็ต้องกิน NDU นะครับเพื่อช่วยนะเราต้องสร้างชื่อให้กับชายไทยนะครับผมให้สาวจีนจดจำนะครับผมประมาณนั้นนะอ่ะโอเคแล้วก็ พอระหว่างทางครับผมเราก็แบบว่าต้องขอบคุณนิดนึงสำหรับ Google Translate นะที่ไว้ใจได้นะครับที่ทำให้รู้ว่าโอเคไอ้ที่มึงบ่นมาเนี่ยมึงเมานะครับไม่ต้องบ่นคือกูดูกูก็รู้ว่าแบบมึงเมาเนี่ยคือมึงมากินเหล้ามึงไม่ได้มากินน้ำส้มนะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกอะนะครับคือสมัยก่อนอะนะครับคือเวลาเรามารัชดาเนอะนะครับพระราม9 RCA อย่างนี้คือถ้าได้สาวแถวเนี้ยนะครับมันก็จะไปจบกันที่ปี๊บนะครับถูกป่ะนะครับผมวัยรุ่นรู้กันเนอะซึ่งตอนเนี้ยมันทำห้องใหม่ก็จริงนะครับผมแต่ด้านนอกมันก็ยังมืดๆน่ากลัวแบบเดิมอะนะครับคือปกติผมจะแบบไม่ชอบพาไปโรงแรมแบบเช็คอินอยู่แล้วอะนะครับก็ต้องนู่นอะไปเส้นเลียบด่วนนะครับมันก็ไกลไปอีกนะครับนี่ลอง search ก็แบบโอเคอะมีเปิดใหม่ไว้ HK Villa นะครับแล้วก็ราคาคือแบบว่า7ใบแดงอะนะครับคือได้ห้องใหม่ห้องกว้างแล้วแบบมีเห็นมีจากุชิอีกนะครับผมก็เรียกได้ว่าไม่อายสาวจีนแน่นอนอะ Welcome to Thailand เต็มที่อะนะครับผมอ่ะมาเข้าเรื่องต่อนะครับทีนี้ก็ ก่อนลงนะครับผมคือยังมีมาถามผมอีกนะครับว่าเฮ้ยนี่บ้านเธอเหรอนะครับคือมึงสายตาสั้นหรือไงวะนะครับหรือแบบยังไงเนี่ยทางเข้าก็เขียนอยู่ว่า HK Villa Resort นะครับ24 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวก็โม้เลยว่าของกูเองนะครับผมอ่ะเนี่ยเห็นไหมว่าผมเอาใจผู้หญิงขนาดไหนแบบรู้ว่าคนจีนเปิดเพลงจีนให้ด้วยนะครับเอาใจสุดอะนะครับผมป่ะนะครับเดินขึ้นมาบนห้องนะครับคือบอกก่อนเลยนะว่ามุมเนี้ยโคตรเสียดายนะครับเพราะโคตรอยากให้ present เลยแต่ผมลงไปในกลุ่มแล้วนะครับแต่ลงอันนี้ไม่ได้ลงไปรอบที่แล้วเมื่อกี้แม่งบินนะครับผมก็อันเนี้ยคำเตือนนะก็เรียกได้ว่าไหนๆก็รีวิวแล้วนะฮะก็คนที่สูง 170ถึง175 ขึ้นไปเนี่ยระวังหัวนะครับเพราะผมมัวแต่ถ่ายมุมเนี่ยไป present ให้ดูอะหัวแม่งชนกับแบบว่าขอบบันไดย่นเลยนะครับผมคืออยากอวดว่าแบบว่ากูได้ของดีนะครับผมได้โอโม่ทะลุเนื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่พอเปิดเข้าห้องไปปุ๊บนะครับผมสิ่งที่ผมคิดกับสิ่งที่ผมเจอเนี่ยนะครับคือเราก็อยาก present ไงว่าแบบว่าเฮ้ยที่ไทยเนี่ยห้องมันสวยห้องมันแบบนี้นะเหมือนกับว่าแบบว่าเฮ้ยโอเคจะได้แบบว่าเหมือนว่า present ประเทศไทย present โรงแรมว่าโรงแรมแม่งดีอะไรอย่างนี้แต่พอเปิดไปปั๊บเนี่ยแม่งเขาล้มตัวลงนอนฟึบนะครับตามแบบในภาพนะครับตามแบบในคลิปนะฮะแต่ในคลิปคือต้องเอาปิดหน่อยนะเพราะว่ารอบที่แล้วเปิดปุ๊บมันบอกว่า บอบบางอีกก็ตามนั้นแหละนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวิวนะครับผมก็คือมีอ่างอาบน้ำนะครับผมแล้วก็แบบอ่างอาบน้ำอยู่ติดกระจกแต่นะตอนนี้อ่างอาบน้ำกูก็น่าจะเป็นหมันแล้วเนอะนะครับผมเพราะว่าเธอฟุบเข้าไปแล้วนะครับผมใครที่ว่าอยากดูต่อจากนี้ก็อย่างที่บอกเนอะในกลุ่มนะครับผมบอกได้คำเดียวว่าชุดของเธอเนี่ยโคตรพร้อมนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าสนิทกันแล้วใส่ชุดนี้ไปในผับเนี่ยบอกเลยว่า น่าลองมากๆนะครับผมอ่ะและอีกเรื่องนะครับผมอันนี้บอกเลยนะครับว่าไม่คาดคิดสุดๆเนี่ยเพราะว่าคนจีนเขาหลับไปเลยนะครับผมปล่อยให้หลับไปก่อนเราอาบน้ำก่อนนะครับแล้วระหว่างที่เราอาบน้ำเนี่ยเราก็มองลงมาด้านล่างนะครับก็เห็นสาวเดินอีกแล้วนะครับคือนี่ก็ คนที่2คนที่3แล้วนะครับผมแล้วก็แต่งตัวแบบว่าคือพร้อมอ่ะเข้าใจป่ะนะครับแล้วก็อ่ะกูทดไว้ในใจก่อนกูเอาตรงหน้าก่อนอะไรเงี้ยนะครับพอเสร็จปุ๊บนะครับก็เดินลงมาด้านล่างเนอะเราก็ให้สาวจีนรออยู่ ในรถแป๊บหนึ่งเราก็แบบว่าทำทีไป check out นะครับแล้วก็ถามคนดูแลแบบว่าเฮ้ยพี่ทำไมเมื่อกี้แบบเห็นผู้หญิงเดินแบบต้องแบบ 2-3 คนอะไรเงี้ยเขาก็เลยว่าอ๋อปกติที่เนี้ยนะครับแบบมีไอ้นี่เนอะแบบมีแบบเราสามารถแบบเรียกสาวมาได้จากร้านอีเดนนะครับผม Secret Spa นะครับก็เลยอ๋อโอเคกู get แล้วนะครับแล้วก็คือการจากที่เรามองสาวเมื่อกี้เนี่ย 2-3 คนเนี่ยคือมันโอเคนะครับถือว่าโอเคเลยแหละนะครับผมหน้าตาผมให้ระดับที่ว่าแบบ ยังไงดีวะ 2-1อ่ะนะครับผมก็คือเหมือนว่าเดินมา3ใช่ไหม2คนคือกูโอเคอ่ะอีก1คนก็ธรรมดาแต่2คนเนี่ยคือกูต้องมาให้ได้แน่ๆอะไรเงี้ยคิดออกไหมนะครับและหลังจากส่งสาวจีนเสร็จแล้วนะครับก็ checklist ยา NDU นิดนึงนะว่าเอ้ยโอเคยังอยู่นะครับแล้วก็ไหนๆก็มาแถวนี้แล้วนะครับวนกลับไปแม่งอีกรอบนึงนะครับแต่ด้านปิดแล้วนะครับไอเราก็นึกว่าแบบเอ้ยจะเปิดถึงตี 4อะไรอย่างนี้นะครับแต่บอกเลยนะครับว่าหลังจากที่ดูรูปที่เขาลงแล้วเนี่ยนะครับแล้วจากการคุยครับผมให้ดูแชทเลยนะครับคือ ผมก็บอกเขาไปตามตรงว่ากลัวไม่ตรงปกแต่ร้านเขาบอกว่าร้านเขาตรงปกหมดนะครับผมแล้วก็บวกกับที่ผมได้เห็นตัวจริงมาแล้ว3คนนะครับก็เทียบเอาจากรูปนะครับที่เขาลงวันนั้นก็อ่ะได้เดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาเลยนะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะหลายเรื่องราวมากนะครับผมสรุปอย่างแรกนะครับผู้หญิงต่อให้ชาติไหนก็ตามเนี่ยคือเขามาเที่ยวบ้านเราครับถ้าเราไม่กล้าเข้าไม่กล้าคุยโอกาสคุยเป็นศูนย์นะครับต้องยอมรับเลยนะอันนี้แต่ถ้าเข้าไปแล้วครับแล้วเราเลือกเป้าหมายให้เป็นนะครับโอกาสปิดจบมีเยอะแน่นอนภาษาไม่จำเป็นนะครับคือเขามาเที่ยวคิดคำนี้นะว่าเขามาเที่ยวเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าภาษาเนี่ยมันไม่คล่องหรอกนะครับผมแต่ถ้าเรานะครับหรือว่าเขาเรียกว่าไงดีวะคือโดยรวมครับมันโอเคจริตตรงกันนะครับคือคุยแบบอากู translate มันก็แบบได้ feel อีกแบบหนึ่งนะครับผมมันไม่ผิดนะครับอย่าคิดว่าภาษาไม่ได้เลยไม่มีคนคุยด้วยเนี่ยนะครับผมเราลองคิดว่าถ้าเราเป็นคนที่ว่าติดนิสัยมุ่งแบบเนี้ยนะครับแล้วเราแบบชอบเรื่องแบบเนี้ยแล้วเราไปต่างประเทศไปบ้านเขาอะแน่นอนนะครับมันคนเหมือนกันนะครับถูกปะนะครับผม คือคนที่แบบมุ่งแบบเนี้ยภาษาไม่เกี่ยวจริตโอเคแค่นั้นจบนะครับตามในคลิปที่ผมลงให้ดูเลยนะครับผมส่วนสำหรับใครนะครับที่สายเที่ยวแถวโซนพระราม9รัชดาห้วยขวางอะไรอย่างเงี้ยเนอะนะครับผมก็ปักหมุดให้เลยนะครับที่ HK Villa นะครับเป็นอีกหนึ่งที่ที่สดๆใหม่ๆเพิ่งเปิดนะครับผมสำหรับพาสาวไปได้เลยนะครับห้องใหม่มากนะครับห้องไม่กากนะครับแล้วก็พาราดีงามกว่าละแวกนั้นในทุกๆที่อันเนี้ยผมเช็คมาแล้วผมคิดว่าพารามันดีกว่าแหละนะครับเหมาะกับการแบบชั่วคู่3ชั่วโมงมากนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าที่ HK เนี่ยนะครับผมสาวจะตรงปกนะครับเหมือนในรูปแบบที่เขาการันตีหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองก็เดี๋ยวผมมาบอกนะถ้าใครชอบนะครับผมรอดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับกลุ่ม Openchat กับ Official Account นะครับก็เข้าตามลิงก์ด้านหน้าโปรไฟล์เหมือนเดิมได้เลย